ถอนฟันทำรากฟันเทียม ถ้าทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่จำเป็นต้องหยุดไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่หมอแอมนะคะ เป็นคุณหมอรากฟันเทียมในทีมพี่หมอโชคนะคะ มีคนไข้ทักมาถามนะคะว่ามีโรคประจำตัว ทานยาอยู่ โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือดจำเป็นจะต้องหยุดยาก่อนมาพบแพทย์ไหม เรามาฟังคำตอบกันนะคะ คนไข้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่เนี่ยจริงๆเป็นคนไข้หลายกลุ่มนะคะ แต่กลุ่มที่เราพบได้บ่อยหน่อย ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ทานยาแอสไพรินเนาะเป็นยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด โดยเฉพาะในคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันมีโรคหัวใจ คุณหมออาจจะให้ทานยาแอสไพรินกลุ่มนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะของลิ่มเลือดอุดตันในหัวใจหรือว่าในสมอง อีกกลุ่มหนึ่งที่พบได้ก็คือ เช่น คนไข้ที่มีการผ่าทำบายพาสมา หรือว่าเคยมีสโตรกมีเรื่องภาวะหลอดเลือดอุดตันในสมอง หรือเคยมีภาวะเจ็บแน่นหน้าอก คนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะได้รับยาแอสไพรินหรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดกลุ่มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นวอร์ฟาริน โคพิโดเกล หรือกลุ่มยาที่เป็นแบบกลุ่มยาตัวใหม่เยอะๆ ลงท้ายด้วยบานๆ เช่นอะพิซาบานพวกนี้ก็จะมีอยู่บ้าง แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนไข้ที่เป็นเรื่องหลอดเลือดดำอุดตัน กลุ่มนี้ก็เริ่มเห็นพบได้บ่อยขึ้นที่ได้ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นไม่ว่าคนไข้จะเป็นคนไข้กลุ่มไหนก็ตามที่ได้รับยากลุ่มนี้อยู่ ง่ายที่สุดนะคะ ไม่แนะนำให้หยุดยาก่อน ไม่แนะนำให้หยุดยาก่อนมาหาหมอ ไม่ต้องคิดเผื่อเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวหมอเขาจะขูดหินปูนนะ หรือเขาจะถอนฟันนะซี่นี้ฉันปวดอยู่เขาจะถอนฟันเราหยุดยามาเผื่อดีกว่า คุณหมอเขาจะได้ทำการรักษาได้เลย ในกรณีแบบนี้นะคะ หมอแนะนำว่าเนื่องจากคนไข้เนี่ยมีโรคประจำตัว มียาที่ต้องเตรียมตัวก่อนผ่าตัด แบบนี้คนไข้ควรมาปรึกษาคุณหมอก่อนว่าแผนการรักษาของคนไข้เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง จริงๆแล้วจำเป็นต้องหยุดยาไหม หรือ เราสามารถไม่ต้องหยุดยาก็ทำได้ ไม่ควรหยุดยามาก่อนสำคัญที่สุดเลยคือไม่ควรหยุดยามาก่อน เพราะจริงๆแล้วโรคประจำตัวสำคัญกว่าภาวะที่เกิดจากการหยุดยาแล้วเกิดหลอดเลือดอุดตัน เกิดรู้สึกเจ็บแน่นหน้าอก หรือมีภาวะปัญหาหัวใจเต้นผิดปกติเนี่ย กรณีแบบนี้ เรื่องทำฟันเนี่ย มันจะเป็น เป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้นะคะ คนไข้อาจจะกังวลว่าเดี๋ยวมาถอนฟันและถ้าไม่หยุดยามาเนี่ยเลือดจะไหลไม่หยุด ปัจจุบันเรามีเครื่องมือเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุห้ามเลือด ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเย็บ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ซึ่งสามารถควบคุมการเลือดออกได้นะคะ ถ้าเกิดอยู่ไกลมากเลยอะบางคนบอกหมอพี่หมอเนี่ยอยู่ไกลมากๆเลย คุณแม่อยู่ไกลคุณพ่ออยู่ต่างจังหวัด แต่อยากมาปรึกษาจริงๆ อยากเตรียมตัวให้พร้อมทำได้ไหม จริงๆก็พอทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ บอกปัญหาคร่าวๆมาทักมาในเพจก็ได้ของพี่หมอโชค แล้วก็ถ่ายรูปยา ยาควรจะมีฉลากนะคะ ยาไม่ใช่ยาที่แกะแล้วแล้วใส่ซองไว้เตรียมกินอย่างเงี้ยบางทีเราดูไม่ได้ว่ายาหน้าตามันคล้ายกันเราบอกไม่ได้มันเป็นยาอะไร ยาที่มีฉลากชัดเจน ส่งมาให้ดูว่าทั้งหมดทานอะไรอยู่ เราอาจจะช่วยคุยกันได้ว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องหยุด ตัวนี้จำเป็นต้องหยุด แต่โดยส่วนมากแล้วเลยเนี่ยหมอจะไม่พิจารณาให้หยุดยาเอง ถ้าจำเป็นต้องหยุดยาจริงๆ เราจะมีการปรึกษาร่วมกันระหว่างทันตแพทย์ผู้ให้การรักษา เราก็จะเขียนแผนการรักษาไปว่าเรามีแผนจะทำแบบนี้ ในขณะเดียวกันให้คุณหมอเจ้าของไข้เป็นคนตอบกลับมาว่าจำเป็นจะต้องหยุดยาไหมหรือมีความเสี่ยงใดๆที่เราต้องระมัดระวังหรือเปล่า ดังนั้นนะคะ สรุปเลย ถ้าคนไข้เป็นโรคหัวใจ คนไข้มีภาวะเคย หลอดเลือดในสมองอุดตัน เคยมีหัวใจเต้นผิดปกติ หรือมีภาวะที่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือด ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดอยู่ ไม่แนะนำให้หยุดยาก่อนนะคะ แนะนำให้เข้ามาปรึกษากัน วางแผนร่วมกัน แล้วก็ค่อยพิจารณาเรื่องหยุดยาหรือไม่หยุดยา ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อการรักษาของคนไข้ที่ได้ผลดีนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่หมอแอม แล้วก็ช่องพี่หมอโชค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ